ผมลงคลิป Reels ไปนะครับ คลิปสั้น เรื่องการทำผัง จริงๆมันก็ในนั้นมันไม่ใช่เรื่องการทำผังหรอก มันเป็นเรื่องที่ผิดพลาดนะครับ จากการวัดจากผังอีกทีหนึ่ง คราวนี้ก็เลย คือ Reels มันสั้นมากนะครับ มันทำได้ไม่ถึงนาทีก็เลย เฮ้ย เรื่องนี้มันก็มี detail พอสมควร ก็เลยว่าจะทำเป็นคลิปยาวๆ หลายๆคนตอนนี้ก็จะสังเกตว่า ผมไม่ค่อยลงคลิปยาวๆ เพราะว่า Facebook มันเหมือนมันไปสนับสนุนเรื่อง Reels นะครับ มันก็จะไม่ค่อยส่งให้ใครเห็นมากนัก คราวนี้พอไม่ค่อยมีใครเห็นมากนักเนี่ย มันกลายเป็นว่า มันก็ไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรเนาะ มันไม่ถึงคนจำนวนมากที่แบบที่เราต้องการจะส่งข้อมูลไปถึง ผมก็เลยอ่ะก็แม่งเอาแต่ใจก็ตามใจมันนะครับ ก็ทำคลิปสั้นๆ แต่มันก็แต่อย่างบางเรื่องอย่างเงี้ย คือมันต้องยาวอ่ะ มันถึงจะรู้เรื่องนะครับ ก็ใครยังไม่ได้เข้าไปดูในยังไม่ได้ subscribe ใน YouTube ก็ลองเข้าไปนะครับ หรือว่าใน YouTube ยังไม่ได้มา follow page ใน Facebook ก็ตามมา แล้วก็มีใน TikTok ด้วย คราวนี้ผมก็เลยจะเริ่มงงๆแล้วว่ากูจะทำคลิปสั้นหรือคลิปยาวดีวะที่หายมาดูกัน
ไหนๆผมจะพูดเรื่องการทำผังหรือเทคนิคการใช้งานผังหรือว่าข้อผิดพลาดเนี่ย ผมขอพูดเรื่องผังไปเลยเนาะ ยังไม่เคยลงเต็มๆสักทีเหมือนกัน สมมุติเรามีเป็นบ้านหลังเล็กๆเป็นศาลาอะไรก็ได้อะมีเสาอยู่4ต้นตรงกันนะ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราก็จะทำปกติมันก็จะมีหลักหมุดที่ดินเนาะ หลักหมุดที่ดิน หลักหมุดที่ดินนะครับ เราก็ขึงแนวมา จริงๆมันต้องตรง ขึงแนวมา ตรงนี้ก็มีเหมือนกันเนาะ ขึงแนวมา ถึงตรงนี้เดี๋ยวจะงงกันเนาะ สีแดงนี่ขอบเขตที่ดินนะครับ ขอบเขตที่ดินเนาะ ส่วนตัวบ้านเนี่ยคืออาจจะวิ่งตามขอบเสาแบบนี้เนาะ เป็นขอบตัวบ้านเนาะ ส่วนสีดำเป็นผังบริเวณนะครับ เป็นผังชั่วคราวนะครับ สีดำนี่เป็นผังชั่วคราวเนาะ ผนังบ้านต้องอยู่แนวนี้นะ ผนังบ้านอยู่แนวนี้นะ อย่าคิดว่าสีดำเป็นผนังบ้านนะครับ ตัวนี้เป็นผังบริเวณ เป็นผังไม้ที่เราตีรอบ เพื่อจะอ้างอิงตัวพิกัดระยะตำแหน่งต่างๆ ที่เราจะก่อสร้าง ตรงนี้ เราก็ จะต้องมั่นใจนะครับ ว่ามันตรง ว่า มันได้ฉาก <laughs> ถ้าเราทำตรงนี้ให้มันเป็นฉาก ที่ผมพูดแบบนี้นะครับ เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ย ไอตัวหมุด ที่ดินเองเนี่ยหมุดโฉนดหลักโฉนดเนี่ย มันอาจจะเคลื่อนหรือว่ามันอาจจะเพี้ยนมาตั้งแต่ต้นน้ำละตั้งแต่ตอนเขาปักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทวนเสมอนะครับต้องทวนเสมอว่ามันได้ฉากจริงๆถ้าจะดึง offset มาใช้กับผัง แต่ถ้าที่มันไม่ใช่ฉากมันป้านออกแบบเนี้ยคราวนี้ก็ต้อง มาดูแล้วว่าเราจะทำตัวเนี้ยให้มันเอียงแบบนี้ตามที่ด้านหลังหรือว่าเราจะคีปฝั่งนี้เอาไว้ให้มันตรงกับฝั่งนี้ อันนี้โอเคเนาะ แต่ในกรณีทั่วๆไปแล้วกันนะที่มันเป็นสี่เหลี่ยม เราก็เซตออกมา เท่าๆกัน เป็นสี่เหลี่ยม อันนี้เอา เป็นผังก่อนเนาะเอามาเป็นผัง ทุกอย่างที่คุยในวันนี้อย่างเรื่องผังเนี่ย คือ ระดับ ฉาก ต้องได้นะจ๊ะ ผมกำลังหมายถึงว่าถ้าตัวเนี้ย ทำสูงกว่าตัวเนี้ย ในกรณีที่ อาคารมันหลังเล็กเนี่ยอาจจะไม่เห็นผลเนาะ แต่ถ้าอาคารหลังใหญ่หน้าหลังเนี่ยมันสูงต่างกันแบบ2เมตรอย่างเงี้ยเป็นที่ลาดชันอย่างเงี้ยรู้เรื่องเลยนะจ๊ะ เพราะอะไรเพราะว่า วัด ลงตรงนี้เหมือนกัน แต่เส้นนี้กับเส้นนี้ยาวไม่เท่ากันเด้อ นึกออกปะ เพราะฉะนั้นต้องได้ระดับนะ กรอบผังย้ำอีกรอบหนึ่งต้องได้ระดับ ต่อมาที่ผมบอกต้องได้คืออะไร ระดับนะ2ฉาก ฉากสอนไปแล้วเนาะ3 4 5นะครับไอ้วิธีการหาฉาก เมื่อ 2,000 ปีที่แล้วมั้งคลิป ลองหาดูใน YouTube แล้วกันจะหาง่ายหน่อย เวลาวัด จริงๆควรวัดตั้งแต่ตรงนี้เนาะก็วัดมา 3วัดมา 4ตรงนี้ ต้องตัด เท่ากับ5 3 4 5หรือ 6 8 10ใช่ไหมใช้แม่2คูณจำกันได้หรือเปล่า3 4 5ก็ได้6 8ทะแยง10ทะแยงเป็น10ก็ได้อันนี้คือแม่1แม่2ถ้าแม่3อ่ะ9ใช่ป่ะแล้วก็3คูณ4 12 3 5 15 9 12 15ยิ่งพื้นที่ใหญ่ ต้องยิ่งใช้สเกล เยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ไม่ใช่เป็น100เมตรใช้3 4 5ไม่ได้เด้อ ต้องใช้ให้มันครอบคลุมหน่อยนะครับ อ่ะพอทำ3 4 5 ทำปุ๊บตรงนี้อ่ะเสร็จแล้วเราก็วัดทดมาได้อันนี้แล้วก็วัดทดมาได้อันนี้นะครับสุดท้ายเราก็ต้องมา วัดหัวท้าย ต้องเท่ากันเช่นเดียวกันกับแกนนี้เหมือนกัน นึกภาพตามนะคร่าวๆอ่ะเอาให้ออก ต่อมา เวลาที่เราทำงานกันจริงๆเนี่ย มันก็จะมี grid line ถูกปะ เท่าไหร่ grid line เท่าไหร่ เราก็ตอกตรงนี้แหละ มันเป็น center ของเสาถูกปะ grid line อะ ตอกตะปูลงไป นึกออกปะ ไอ้สีดำๆนี่เดี๋ยวจะงงกันเสียเปล่าๆสีดำๆนี่ไม่ใช่ขอบบ้านนะ มันเป็นผังไม้นะมันเป็นผังไม้แบบ อย่างเงี้ย เขาจะตีอย่างเงี้ยรอบเลย เดี๋ยวผมอินเสิร์ตรูปให้ดูถ้าไม่ลืม นะครับ เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฉากเข้ามาเนี่ยตรงนี้ มันก็จะฉากอัตโนมัติเลย เนาะ เซตแบบนี้ ระดับ ผังพูดอีกทีนะระดับผังเสร็จ อ่ะรู้ว่าตรงนี้ รู้ว่าเสา จะเซตออกมาจาก ที่ข้างเคียงเท่าไหร่นะ รู้ว่าเสาจะเซตออกมาจากที่ข้างเคียงเท่าไหร่ ก็ดึง n ดึง n จากจุดนี้แหละไอจุดที่เราทำเอาไว้เนี่ย อ่ะ หมุดอยู่อย่างนี้ หมุดที่ปักอยู่ตรงไม้หน้าสามนะ ก็ดึง n มา ปึ๊บ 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 ให้มันครบ พอดึง n มาสองแกนตัดกันจะเห็นว่าอะไร เห็นไหมมันมีรอยตัดอยู่ เรามีอะไรแล้วมั่งเรามีระดับมีฉากสุดท้าย ดิ่ง เนาะ ก็ใช้วิธีการดิ่งลงไปนะครับแต่จริงๆดิ่ง ในบริบทจริงๆมันจะไม่ใช่นี้นะพอดีมันตรงพอดีอ่ะก็ดิ่งลงไปเราก็จะได้จุดกลาง เราได้จุดกลางละ จุดกลางตัวนี้ มันก็สามารถที่จะ ทำอะไรได้บ้าง วัดจากตัวนี้ออกมา สมมุติว่าฐานรากเมตรคูณเมตรเป็นฐานแผ่ แล้วก็วัดเมตร แล้วก็วัด50ถูกป่ะ50อ่ะสมมุติเป็นฐานแผ่50อ่ะ50 50 50 เห็นไหม เราจะได้ฐานที่ ตัวที่เราดิ่งลงไว้เมื่อกี้ เป็น center เป๊ะเลย เห็นยัง คราวนี้ ทำไมมันจะต้องมีไอ้เส้นเล็กๆ2เส้นนี้ด้วยคุณตาว พอเราเทฐานเสร็จใช่ไหม พอเทฐานเสร็จ เราจะต้องเข้าแบบเสาถูกเปล่า เราต้องเข้าแบบเสา เพราะฉะนั้นเนี่ย สมมุติว่าไอ้ตัวสีน้ำเงินนี่เป็นเสาเนาะ เราก็เซตมันออกมา จาก center ออกมาครึ่งหนึ่งจาก center ออกมาครึ่งหนึ่งถ้าเสามัน20เซนก็10เซน10เซน พอนึกภาพตามออกปะ แล้วก็เซต เหมือนกัน สมมุติมันเสา20คูณ20 10เซน10เซนเหมือนกัน ก็ตัดตรงนี้ดิ่ง ตัดตรงนี้ดิ่งตัดตรงนี้ดิ่งตัดตรงนี้ดิ่ง ก็ได้สี่เหลี่ยมเสาละ พอได้สี่เหลี่ยมเสาทำอะไรต่อ เราก็เข้าแบบ นี่แหละ ถึงตอนนี้แหละ ที่มันจะต้องมีอีกเส้นหนึ่ง ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง พอเราเข้าแบบเสาเสร็จเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยแบบเสามันมีความหนาเนาะ ไม้ค้ำยันไม้รัด ตัวตอหม้อไม้รัดเสาแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะนิยม offset กันออกมาอีกรอบหนึ่ง เป็นอีกเส้นหนึ่ง อาจจะ offset มา10เซน20เซน30เซน50เซน หรือ off เมตรไปเลยก็แล้วแต่ ไปถึงผิวขอบเสาตัวนี้ จริงๆเนี่ยการ offset มีประโยชน์ยังไง offset เนี่ยจะ off ถึงผิว คอนกรีตเสาตอหม้อ คานอะไรก็ได้ หรือ center จะ offset อะไรก็ได้ แต่เอาเป็นว่าคนในทีมต้องรู้แล้วกันว่า offset เนี่ย offset เข้าไปเท่าไหร่ การ offset เนี่ยมันมีประโยชน์ตรงที่ว่า อย่างที่บอกเนาะแบบเสาเนี่ย มันมีความหนาของพวกไม้รัดเสาหรือว่าค้ำยันหรือว่า ไม้อัดต่างๆอยู่ เพราะฉะนั้นสมมติว่าผม offset เคลียร์ผิวเสานะ สมมติผม offset เคลียร์ผิวเสา ถ้าไม่ off เนี่ย วิ่งมาเนี่ยมันจะติดไอ้ตัวที่ผมบอกอะไอ้พวกความหนาของไม้รัดรอบไม้อะไรต่างๆ ต้อง offset ออกมาให้หลุด N เนี่ยมันต้องไม่สัมผัสกับอะไรเลยนะเวลาใช้กันจริงๆอะ พอมันหลุดออกมาเนี่ยมันถึงจะสามารถวัดได้ สามารถวัด ได้นึกออกไหมมันถึงยังใช้ N ในการทำงานได้ไม่งั้นนะขึงมาก็ติดก็ดูไม่ได้แล้วนะครับ N ก็เพี้ยนละ offset ก็ต้อง off 2ด้านนะ ฝั่งนี้ก็ต้อง off มาแล้วก็ดึง N หากัน นึกออกไหม เหมือนกันผมจะแนะนำ ผมจะบอกช่างเสมอว่าถ้าจะ off ฝั่งไหน ให้ off ฝั่งเดียวกัน ให้หมด เพราะอะไร สมมุติว่า น้ำเงินถึงน้ำเงินเนี้ย4 เมตร offset เท่าเนี่ย offset เท่าเนี่ย วัดย้อนกลับมา ก็4 เมตรเท่ากัน มันง่าย อย่าไป offset ฝั่งนี้ offset ฝั่งเนี้ย เท่าไหร่ คิดไปเหอะปวดกระบาล ถูกป่ะ ยังต้องคิด offset ฝั่งนี้เท่าไหร่นะ เสาเท่าไหร่นะ center ถึง center ถึง center เท่าไหร่นะเอามาลบเอามาหักเอาบวก offset ฝั่งนี้อีกกว่าจะได้ตัวนี้อย่า เวลา offset ฝั่งใด ฝั่งหนึ่งเลย บางทีมันสับสนมันซับซ้อนหน่อยนะแต่พยายามฟังเด้อ ประมาณนี้ เนาะ แล้วก็ ตัวพวกเนี้ย มันต้องแข็งแรงพอสมควรอ่ะ อย่าให้ใครไปนั่งพัก นั่งทับ พวกนี้ ปีนขึ้นมา เหยียบโป้ง นั่งพักโอ้โหแม่งแอนเด รถปูนมาเทปูน พวกล่อเอารางเลยพาดป้างโอ้โหปูนแม่งไหลจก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 โอ้โหแม่งเบี้ยวอีกละแม่งบิดออกไป นึกภาพออกปะ เพราะฉะนั้นผังสำคัญมากๆนะครับอย่างน้อยก็จนเสร็จเสาอะคือเอาให้เสามันตรงได้ที่ก่อนอะ คราวนี้เรื่องของเรื่องคือ ปกติเนี่ยอย่างวันเนี้ย ตัวนี้คือ center ช่างเขาจะทำอย่างเงี้ยทุก grid line น่ารักมาก แล้วก็ ทำเคลียร์ผิวปูนทำเคลียร์ผิวปูน สมมุติเสาผม20ก็คือ10 10แบบเนี้ย เวลาเห็นแบบนี้แล้วทุกคนคิดว่ายังไงมั่ง รู้เลยปะ เพราะมันชัดเจนว่ามันแตกต่างถูกปะ ตรงนี้แม่ง center อยู่แล้วอะ แต่ปูที่มันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่อง มันก็อนุมานได้ก็ลองเอาตลับเมตรดึงตึ๊บหนึ่งอ่ะ20 เซนอ่ะแม่งเขียนนอกเสานึกออกปะ ง่ายไหมง่ายตัวนี้ไม่ต้องใช้แบบนี้ยังได้เลย ใช้ตะปูเหมือนกันเนี่ยแหละ แต่ตอกให้เตี้ยลงไปหน่อย ตอกกระปูตัวนี้สูง ก็ตอกตัวนี้ เตี้ยลงมาหน่อย เตี้ยลงมาหน่อย และเทคนิคผมถ้าจะ offset เฮ้ยก็เตี้ยลงมาอีกเอาให้แม่งรู้ไปเลย เนี่ยเอาให้มันเท่ากันไปเลยเป็นคู่ๆแบบนี้ แล้วจะไม่งง วันเนี้ยช่างผมอะ แก้ผัง ทำไปทำมาวัดผังบิดผังเบี้ยวอะไรเงี้ยนึกออกไหม ไม่ได้ระวังอะ ก็แก้ผัง เบี้ยวจริงนะ คือเช็คก่อนจะเทให้เบี้ยวจริง ไล่ใหม่ แล้วดันไปตอกตะปูแบบเนี้ย ไม่ถอนของเดิมออกอ่ะบางทีเสียดาย ไม่ต้องเสียดายนะจ๊ะ พอไม่มีใครจำได้แล้วว่าดอกไหนไว้ทำอะไรนึกออกปะ ไม่ต้องเสียดายถ้าใช้อันนี้ไอ้เพื่อนแม่งเอาออกไปเลย เพราะอะไร เพราะว่าเวลาคนอื่นมาเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำคนเดียวหรือเราทำคนเดียวก็เหอะเดินเดินไปเดินกลับมาก็ลืมแล้ว สมมุติอันของจริงอันเนี้ยแม่งเดินกลับมาก็งงละอันนี้หรืออันนี้วะหรืออันนี้วะนึกออกปะ เพราะฉะนั้น ทำนี่ ให้เป็นระเบียบแบบนี้ อันไหนไม่ใช่รื้อเลยรื้อออกตะปูอ่ะ มันจะไม่ผิด เพราะว่าอะไร สมมุตินะ ผมตอกหลายๆอันเว้ย อ่ะมีอันนี้ด้วย มีอันนี้ด้วยอ่ะแล้วมีอันนี้ด้วยฝั่งนี้ก็มีเหมือนกัน งงไปหมดอะ เวลาดึงอะแม่งจับผิดอะมันจะจับแบบนี้ เอียงเอียงอะนึกออกปะ คราวเนี้ย พวกล่อวัดจากเนี่ย มานี่อีก สมมุติทำตอนแรกนะ วัดจากนี่มานี่ โอ้ยแล้วถ้าแม่งมีหลายๆเสานะแม่งเพ่บานยาวไปหมดเลย นึกออกปะ พูดถึงเรื่องเพ่บานยาวไปหมดเนี่ยผมขอเพิ่มนิดนึง คือในนี้มันอาจจะเห็นไม่ชัดเนาะเพราะว่ามันมีแค่เสาหนึ่งสองเสาถูกปะ ในกรณีที่สมมติมันมี3เสาแล้วกัน หรือ 4-5 เสา เวลาวัดทุกครั้งนะ เวลาวัดทุกครั้ง เราควรวัดจากเสาที่1มาเสาที่2เสาที่2มาเสาที่3และ ที่สำคัญคือวัดย้อนจาก1รวบมา3ค่าตรงนี้ จะต้องเท่ากับ1บวก2อันนี้สำคัญนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นเทคนิคเล็กๆนะครับที่มาแชร์กันเรื่องพวกนี้เจอช้ายิ่งเจ็บหนักอะเทปูนไปแล้วเบี้ยวไปแล้วทำไงอะ เสาแม่งออกหลุด center ไปแล้วอย่างเงี้ย ถูกป่ะเสาเข็มหลุดออกไปแล้วอย่างเงี้ย
และนั่นก็เป็น ประสบการณ์นะครับที่ผมนำมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่อง ข้อผิดพลาดในการทำผังในการดึงเอ็นผัง หรือว่า วิธีที่เราจะบริหารจัดการเรื่องผังบริเวณ กับงานก่อสร้าง มีความสุขงานก่อสร้างครับ เราพบกัน